สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นตัวไฮบริดรุ่นท็อปเลยนะครับปี สองพันสิบสอง ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบสอง สีขาวมุก รถสวยรถเดิมจากโรงงานครับโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้นะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาหันลงจากป้ายแดงเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากราคาเปิดตัวตอนปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ผมขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทครับผมนะตัวไฮบริดแท้ๆจากโรงงานกระจังหน้าโครเมียมนะครับป้ายทะเบียนคอระฆังทอทง ห้าสองเจ็ดสี่ กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะครับผมส่วนไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์คู่นะครับอันนี้ก็เป็นไฟหน้าเดิมๆนะยังมีคราบเหลืองอยู่นะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวขัดออกให้นะครับไม่ต้องห่วงรับรองว่าไฟหน้าสวยใสเหมือนได้ใหม่แน่นอนนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ซ้ายขวามีให้ครบถ้วนนะครับสำหรับด้านหน้านะตำหนินะครับมีรอยนะครับนะเบียดมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นกำแพงนะครับผมนะกำแพงหรือไม่ก็เสานะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บสีปรับสภาพให้นะครับนะฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมหมดนะครับผมมีรอยสะเก็ดเม็ดอิฐนะอันนี้ฝากระโปรงสีเดิมติดกับตัวรถเลยนะฮะแล้วก็มีนะประตูหน้าซ้ายนะประตูหน้าซ้ายนี่คือตำหนินะอันนี้ผมแจ้งตำหนิก่อนเลยนะผม ประตูหน้าซ้ายเนี่ยน่าจะมีอ่า ไม่แน่ใจว่าไปเบียดกับอะไรมานะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างลึกแล้วก็กินสีเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวทำการเก็บงานปรับสภาพให้นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นไฮบริดครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานครับไม่เคยแตกเคยเปลี่ยนครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบตัวรถครับส่วนล้อและยางคันนี้เนี่ยได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบสิบ อ่าขอบสิบเท่าไหร่สิบเจ็ดอ่าขอบสิบเจ็ดนะครับขออภัยนะผมไม่ได้ดูมาก่อนที่จะรีวิวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมรีวิวให้ดูสดๆแม็กขอบสิบเจ็ดอลลอยเดิมโรงงานครับผมดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ครับได้เป็นยางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ดอกยางเหลือๆร่องลึกๆครับใช้งานกันยาวๆส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆซีลเดิมเชื่อมเดิมครับเบ้าโช้คเดิมรอยมาร์ครอย คิว ซี ชัดเจนสภาพสวยสมบูรณ์ครับกระจกมองข้างนะครับปรับแล้วก็พับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับแล้วก็ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดกล้องนะครับให้รอบตัวรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องซ้ายขวานะครับผมแล้วก็มีกล้องหน้ากับกล้องหลังที่ติดกับตัวรถให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยครับเสาบี้ครับเป็นสีดำ piano black สวยงามครับกุญแจรีโมท smart keyless มีสำรองให้อีกหนึ่งชุดเป็นรีโมทเช่นเดียวกันครับส่วนภายในจะเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเบจเดิมโรงงานปูพรมสีดำสวยๆให้เรียบร้อยครับตกแต่งลายไม้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับเบาะหนังเดิมติดมากับตัวรถตั้งแต่ป้ายแดงครับสภาพสมบูรณ์เลยไม่มีรอยฉีกขาดนะครับก็ มีรอยการใช้งานมานะครับเดี๋ยวผมเก็บงานปรับสภาพให้นะครับไม่ต้องห่วงนะเสาเอเดิมครับน็อตแก้มด้านซ้ายครับไม่มีแกะไม่มีถอดครับตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีบุบสลายนะครับผมน็อตประตูเสา บี ครับผมเดิมๆบนล่างเดิมครับแผ่นเพจเดิมโรงงานปี สองพันสิบสองจุดสิบสอง สติกเกอร์มอกอยู่ครบถ้วนครับผมแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตกระดูกงูนะครับทั้งสี่มุมประตูเดิมโรงงานหมดนะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคันนี้ผมไปดูรถมาเองเลยนะครับรับประกันเลยรถสวยรถเดิมครับผม warranty หลังการขายให้อีกหนึ่งปีนะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับกันก่อนได้ที่บริษัททออโต้นะครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะฮะสำหรับด้านหลังครับเดิมๆฝาท้ายเดิมครับผมคิ้วฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับโลโก้ที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบถ้วนครับไฟท้ายเดิมโรงงานครับนะไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้ครับเซ็นเซอร์ด้านล่างมีให้สี่จุดครบถ้วนตกแต่งด้วยไฟทับทิมสวยงามครับผมนะแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็ที่กล้องที่ที่ผมแจ้งเลยนะครับเป็นกล้องที่ลูกค้าติดมาให้นะครับบอกเลยว่าคันนี้กล้องเยอะนะครับมี ตัวนี้นะครับเป็นกล้องมองหลังด้วยแล้วก็เป็นกล้องบันทึกวิดีโอด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีกล้องบันทึกวิดีโอด้านในให้อีกหนึ่งตัวแบบนี้เลยนะไฟเบรกดวงที่สามครับแบบ แอล อี ดี ฝากระโปรงท้ายนะครับเปิดได้เลยแบบนี้นะครับถาดยางมีให้ครบถ้วนครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นะวันนี้วันที่ อ่าสิบแปดนะสิบแปดหรือสิบเก้าเนี่ยผมจำไม่ผิดนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็แบตเตอรี่เนี่ยผมเปลี่ยนประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมนะครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับโครงสร้างหลังรอยซีลรอยเชื่อมเดิมครับ สภาพสวยๆครับฝากระโปรงเดิมครับรอยซีลเดิมสวยๆแบบนี้เลย นะฮะ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับรถสวยรถเดิมนะครับดูแลปรับสภาพให้นะครับตาปั๊มโตโยต้า โครงสร้างเดิมหมดนะครับรับประกันเลยนะครับนะมาดูในส่วนของชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่มีให้ติดรถครบถ้วนสภาพสวยสมบูรณ์ครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาปูอ่าเขาเรียกว่าอะไรแผ่นเก็บเสียง นะครับแผ่นเก็บเสียงนะครับปูมาให้หมดเลยนะครับนะปูมาให้หมดเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันครับผม อันนี้เป็นรถของบริษัทนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งของบอสเลยก็ว่าได้นะครับนะ เลขไมล์เดิมนะครับ หน้าจอเดิมโรงงานเป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินครับ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่นสามร้อยเก้าสิบ โลครับ คันนี้ตัวรถประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบได้นะครับ แผงประตูจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจที่พักแขนเป็นหนังด้านข้างเป็นหนังครับ กระจกปรับขึ้นลงแบบ Full Auto ทั้ง สี่ บานนะครับ มีระบบ Central Lock Memory Set เบาะนะครับ ได้ สอง หน่วยความจำนะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมครับ โครงสร้างประตูน็อตนะครับ แก้มขวานะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดครับผมนะรถโครงสร้างเดิมทั้งคันผม warranty เลยนะครับน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะครับนะในส่วนของประตูนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction สี่ก้านมี cruise control ให้นะครับผมด้านซ้าย control เครื่องเล่นเครื่องเสียงได้ปกตินะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจตกแต่งลายไม้ครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยตัวเนี้ยทางเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องรอบตัวรถเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมใส่เกียร์ถอยหลังนะครับเห็นไหมมีกล้องหลังบอกนะครับแล้วก็กล้องที่เป็นรอบตัวรถแบบนี้เลยนะครับเหมือนรถรุ่นใหม่สมัยใหม่นะครับที่จะเป็นแบบว่าบอกอ่ารอบตัวรถของตัวรถคันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยมองได้สามร้อยหกสิบองศาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนแอร์นะครับก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ dual ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า Eco Mode อี วี Mode มีให้ครับแล้วก็เบาะเนี่ยก็สามารถปรับแรงลมแรงอากาศได้นะครับผมนะตัวนี้ก็ตัวเบาะสามารถปรับแรงลมแรงอากาศได้นะสำหรับช่องระบายลมนะครับก็จะมีลมอ่อนๆนะครับ เย็นๆฉ่ำๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ตรงกลางตกแต่งลายไม้ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมช่องชาร์จไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นช่องจุดบุหรี่นะหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ที่วางแก้วมีให้สองช่องครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดหัวเกียร์เป็นหนังครับตรงกลางก็จะเป็นช่องชาร์จไฟกับช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับผมเปิดปิดได้นะแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยปรับเลื่อนระดับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ภายในก็จะเป็นช่องเก็บของนะฮะมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครบถ้วนนะครับกระจกตัดแสงนะพวงมาลัยสภาพสวยสมบูรณ์ครับตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจของเดิมโรงงานครับเดี๋ยวเบาะเก็บงานให้ปรับสภาพให้นะครับผมนะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแอร์แบ็กเจ็ดใบรอบตัวรถครับส่วนด้านหลังกว้างๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะกว้างๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับมีแอร์ตู้หลังให้ครบพรมกระดุมมีให้ครบถ้วนนะครับผมที่พักแขนต่างๆมีให้ครบถ้วนนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่ารถปี สองพันสิบสอง แต่ภายในยังดูแลรักษาได้สวยเนียนแบบนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ครับสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ครับปี สองพันสิบสอง สีขาวมุกรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับกับราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับตัวเครื่องยนต์ครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันเบนซินนะครับคันนี้นะครับก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะ หัวน็อตเดิมครับ รอยมาร์กรอย คิว ซี ยังเห็นอยู่นะครับผมภายในก็แห้งๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับ ตามสไตล์รถไฮบริดนะครับผมนะแบตเตอรงแบตเตอรี่นะครับ ดูแลให้นะครับผมโครงสร้างหลักเบ้าโช้คหัวน็อตเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมเม็ดอาร์ตคมสวยชัดเจนครับฝากระโปรงเดิมโรงงานน็อตไม่มีแกะครับผม แก้มซ้ายขวาครับคานหน้าเดิมไฟหน้าเดิมครับ คานหน้าน็อตไม่มีแกะครับผมนะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะใครที่สนใจนะครับ หรือว่าตามหาอยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้เนื้อหอมอย่างแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทต่างๆ อยู่ครบถ้วนสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนะใครตามหาอยู่ครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาท สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานสนใจรีบโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ